สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนอยในชั้นเรียนอนุบาลสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยค่ะ กิจกรรมนั้นก็คือ กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะคะ ไปฟังคำอธิบายพร้อมทำตามคุณครูกันได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับเกมการศึกษาในหน่วยกลางวันกลางคืนวันนี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นภาพที่มีความสัมพันธ์กันให้ถูกต้อง เด็กๆดูสิคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ พระอะไรคะ พระอาทิตย์ ภาพที่สองเป็นอะไรคะ พระจันทร์ พระอาทิตย์อยู่ตอนอะไรคะ ตอนกลางวันใช่ไหมคะ พระจันทร์ล่ะคะ พระจันทร์อยู่ตอนกลางคืน อ่ะ ให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ อ่า พระอาทิตย์ภาพแรกจะไปตรงกับภาพไหนนะ ภาพที่อะไรคะเด็กๆพอที่จะทราบไหมเอ่ย ภาพที่สามใช่ไหมคะ เพราะว่าภาพที่สามเด็กๆเล่นอยู่สนามเด็กเล่น โดยที่พระอาทิตย์ยังส่องแสงสว่างให้เด็กๆอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆลากเส้นพระอาทิตย์ไปยังภาพที่สามเลยค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลองดูภาพแรกสิคะ เป็นอะไรคะ เด็กนอนหลับ เอ๊ะ มันจะไปโยงตรงไหนนะ ตรงพระจันทร์หรือพระอาทิตย์นะ ภาพที่สองคือส่องดูดาว อ่า ดาวนี่มันอยู่กลางวันหรือกลางคืนนะ ให้เด็กๆลองกลับไปคิดที่บ้านนะคะ และภาพที่เด็กๆเล่นของเล่น เอ๊ะ มันกลางวันหรือกลางคืนนะ อ่า เด็กๆลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมการศึกษามาฝากให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับเกมการศึกษาในรูปแบบใหม่ๆในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาที่คุณครูนำมาฝากให้เด็กๆได้ลองทำในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอที่จะทำได้กันหรือเปล่า ถ้าเด็กๆพอที่จะทำได้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆกลับไปทำใบงานเกมการศึกษาของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมการศึกษามาฝากให้เด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย